มาตั้งแต่เลาะน้ำท่วมครับ พอดีกับมาพ่อยายแขก แจกตับมาแต่ซื้อหยังละ
ซื้อข้าวสากไปให้ไอ้เกย
เอ๊ะ
เราบ่มาไอ้เที่ยน่ะเอิ้น
ว่าโอ้โอ้มาแต่ซื้อข้าวสาก สิไปให้บักแอดดี้
แม่น
โอ้ <laughs> เรียนดี ไอ้ยันคำนวณว่าบ่ผิดแล้วว่าถามไอ้แขกเบิ่งหน้าสิซื้อข้าวสากไปให้บักเก๋พะนะไปให้บักแอดดี้ อืม ได้บักพริกความ
จ้ะไป
อืม
เขาป้าได้เก็บเห็ดก็เลยสิมาให้ไอ้ยันแก้ว
เอ๋อ บ่ เห็นอีหยัง
เจ้าของก็กินดูแล้ว
อืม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  อุ่น ไป จอดโอ้พี่น้องครับ
กองก้นกองก้นเอื้อนแล้วก็บ่มา
ยายแขก ยายแขกเพิ่นมาตั้งแต่ อ่า ตลาด ตลาดน้ำสวยบ่ ไปซื้อข้าวสากมาไว้ทาให้ผัว ผัวบ่มาบุญข้าวสากเลย
มื้อแลงเอ้ยมื้ออื่นเช้าเลยล่ะสิเอิ้น
มื้อเช้าสิเอื้อนเอื้อนมากินมันบ่
แม่
โอ้ <laughs> ยอยากมึงอยากหัววะอยากเออ
โอ้ย
มึงอยากหัววะยายแขก
อยากว่าอยู่
ยายแขกว่าซื้อข้าวสากมาให้
ปากไปไหนตัว
มาให้ผัว
โอ้ย
ผัวยายแขกผู้ใดล่ะ
กองก้นเรา
เย้เย้
เกียนซื้อแทนซื้อวางไหน แอดดี้
เออ
แอดดี้ผีหยัง
พี่ตั้งใจ
ผีก้อยมึงมึงอันอันผีหยังมึงอ่ะ
นักใจหรอ
อยากใช่ อืม เอาเอาเห็ดมาจะใส่ก่อยแขก
ไปเก็บมาเช้าเลยจ้ะ
อืม เห็ดปวก เพิ่นว่าเอามาฝากไอ้ยันแก้วหั่นนะ
เจ้าของกินดูแล้ว
เออ อืม
สิตายนำกัน
เออ โอ้คือดีแต่ว่า
อันนี้คือเขาร้องว่าเฮ็ดกินได้บ่กินได้เด้
เออ เอามาให้ทดลอง
ทดลองนี่ตายนำกัน
มันเฮาบ่ตายดอกเพิ่นสิ
ตกลงมันอยู่ไสแท้ก็บอกแอดดี
อยู่สารคาม
อยู่สารคามอยู่น้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้
เป็นกับผู้ใดแล้ว
เออเออโทรหากันเรื่อยยุ่นบ่
โทรโทรศัพท์เสียบัดนี้
คิดฮอด แขกไอ้ว่าช่วงบุญข้าวสากนี่คือสิคิดฮอดผัวอยู่เนาะ
โทรศัพท์บ่เก๋บ่เสีย
จ้ะ
มันสิเสียแม่มันยังตั้งจิตไว้มันอยู่กับอีดาว
แล้ว
<laughs> อีเด้อ นั่นเพิ่นขี่รถมาโชว์นั่นน่ะ นั่นน่ะเพิ่นกำลังขี่รถมาโชว์ ผู้อยาก อืม อีหยังเอาอะไรเอาเทียน
ใส่มันหลายๆมันค่อยสิมา
อืมไต่หลายๆโอ้กาว่าสิหาข้าวสากให้ผัวกินมันเถอะโอ้ น้องครับ
เอาแถมให้
อืม เออแถมให้เออ อีหยัง
เครื่องพะโล้นี่ไป
เออ
เราเอิ้นเอิ้นตุเกียมากินพอดีพะโล้
พะโลนาบ่เก๋ ถ้ากินข้าวขาหมูนั่นบอกกินแล้ว
เออ
เห็นเจียงพะโล้คือพ่อหนามันเลยไหม
อืม บางนี่เมียบ่อยู่ เมียเขาบ่อยู่นี่หันเขากะสิ เอาเฮ็ดบุญข้าวสาก จ่ายข้าวสากหาเมียกันหลังว่าผู้หยัก
แล้ว
<laughs> พี่น้องครับ ตอนนี้แต่จ้อยเอาของเข้าที่ ร้านเฮงเฮงพาณิชย์นะครับร้านเฮงเฮงพาณิชย์ ร้านเฮงพาณิชย์พี่น้องครับตั้งอยู่บ้านดงแสนแผงเลยครับอำเภอสะไคร่ตำบลคอกสร้างนะครับ อ่า พี่น้อง มา ซื้อของได้นะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนไว้วางซี่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนห้ามเซ็นงดเซ็นทุนน้อย อ่าผู้จัดการคือผู้ยักนะครับคนเป็นคนนั้น อืม โอ้อยู่สารคามอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอะตีไปทิ้งโทรศัพท์มันมันพังทีว่า
จะพังเพื่อจะไปจำก็ผู้ใดแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาไป
มันไม่ได้จำดอก
ฝากผู้สาว
อืม
ถามข่อยนี่มันอยู่กับข่อยมาแต่เปิดวงลูกทุ่งหญิงน้องคุณ
เออ นิสัยเป็นไงตี
ถ้ามันปิดเนี่ยขึ้นเล่นสาวนะ
<laughs>
มึงมึงตายแท้ละบาดนี้
กะเบิ่งเด้อไอ้สิว่าฟังว่า มันโทรศัพท์มันสิพังแท้บ่ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มันบ่พังนี่มันสิเบิ่งตัวนี้มันสิเบิ่งคลิปนี้ แล้วมันสิไลน์มาบ่ายันทันที แต่เบิ่ง
มันก็สิบอกว่าไอ้เอามีดมาแทงข่อยซะมันบ้านที่
ไอ้เอามีดมาแทงก่อยซ้ำสิวางซี่สไตล์มัน
เราสิมาอยู่วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันนี้เบียร์สิมาอยู่เออ
เอาก็เขาสากแล้วมันจะมาที่แตกหนัง
เอาซื้อมาพร้อมแล้ว
มากินรอบหลัง
ซื้อมาพร้อมแล้วบุญกระสาก เออผู้อยาก
ฮะ
เฮ็ดพนมาฝาก
เอ็กซ์
นั่นเนี่ยเบิ่งได้ไหม
นั่น
เฮ็ดน่ะ
อืม
ถ้ามึงบ่ตายเพิ่นก็จังสิกิน
อืม บางนี่มันเชี่ยวชาญด้านเห็ดพี่น้องครับผู้อยากเพิ่นเชี่ยวชาญด้านเห็ดเพิ่นสิพิสูจน์ดอกว่ากินได้หรือบ่ได้ อืม ล่างเป็นบ่
สิร่างเป็นไส
ครับพี่น้องครับคลิปนี้เสียไว้สำนีละหยอกย้ายแขกไปซื้อดอก หยอกย้ายแขกแดกตับไปซื้อ อ่าไปซื้อเอาสากมาไว้ตาผัวป่ะนะ อันนี้เห็ดน้ำหมากตัวนี้เห็นปะ นี่เห็ดน้ำหมาก
อันนี้เฮ็ดขี้กระเดียนคันบ่กินก็เอาทีม
อันนี้เห็ด ไม่
ยืน
แก้วใส่กันก็เป็นแก้วก็
เออ เออเจ้ามันแก้วกันละเอา
ไปพัก
สิไปยังกะไปเก็บผัก บ่ไปไหมไปเก็บผักมากินกับลาบ
เก็บพักอันอัน ใบตู
เออไป